สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด สาม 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 ถึง ห้า เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบ นาฬิกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ดร.ณัฐณรงค์ ธนัญชัย ทูตสันติภาพโลก ที่ปรึกษาอาวุโสระดับประเทศ องค์การทูตคณะกรรมการสันติภาพโลก พร้อมด้วยนายเด่นชัย ลาวิชัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีเมืองชุม และคณะเดินทางลงพื้นที่มอบเสื้อผ้าชุดนักเรียน ตามโครงการเราไม่ทิ้งกัน ให้กับโรงเรียนบ้านสันทราย ตำบลแม่สาย ซึ่งได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมอำเภอแม่สาย โดยจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เด็กนักเรียนหลายคนเดือดร้อนขาดแคลนเสื้อผ้าชุดนักเรียนที่สูญหายและไหลไปกับกระแสน้ำ ทั้งนี้มีนายปฏิวัติ ยานะโค รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันทราย ให้การต้อนรับโรงเรียนบ้านสันทราย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเจ็ด คน ทางคณะครูและนักเรียนรวมทั้งผู้ปกครอง ได้ขอบคุณทูตสันติภาพโลกหน่วยงานและองค์กรที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่เห็นถึงความสำคัญของการศึกษาและมอบเสื้อผ้าชุดเด็กนักเรียนในครั้งนี้ โดยเสื้อผ้าชุดนักเรียนทั้งหมดได้รับความอนุเคราะห์จากท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรักษ์วิ พร้อมด้วยคณะศิษย์ สามสิบ ทัศน์ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ บริษัทพันธสหกิจจำกัด บริษัทสยาม วี เอ็น เซอร์วิส จำกัด บริษัทลูกชิ้นรวยทะลุฟ้าจำกัด โดยทูตสันติภาพโลกยังได้กล่าวให้กำลังใจแก่นักเรียนและคณะครูในการนี้ด้วย จากนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ณัฐณรงค์ พร้อมด้วยนายเด่นชัยลาวิชัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีเมืองชุมพร้อมคณะ ลงพื้นที่ไปยังโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์ ห้า บ้านผีหมี ตำบลเวียงผาคำ มอบเสื้อผ้าเด็กนักเรียนให้กับนักเรียน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน ซึ่งโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์ ห้า ตั้งอยู่บนไหล่เขาเทือกเขาดอยนางนอนที่ลาดชัน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นักเรียนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์อาคา ซึ่งได้รับผลกระทบจากปัญหาดินโคลนถล่มเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้บ้านเรือนเสียหายจำนวนหลายหลังคาเรือน เส้นทางเข้าหมู่บ้านถูกตัดขาด ทำให้ผู้ปกครองและนักเรียนต่างได้รับความเดือดร้อน ทั้งนี้ทูตสันติภาพโลกเยี่ยมชมการจัดกิจกรรมภายในห้องเรียน และยังได้ให้การสนับสนุนวัสดุและอุปกรณ์การเรียนให้กับเด็กนักเรียนดังกล่าว และพูดคุยให้กำลังใจกับคณะครูและผู้ปกครองที่มาต้อนรับในครั้งนี้ด้วย
แจกหลานอย่างเงี้ย ขนมเย็น ดีเลย ที่ดูมีน้อยเดียวนะดูเนี่ยยังไม่ได้ ต้องไป เนี่ย เนี่ยเมื่อกี้บอกน้อยเลยเนี่ยต้องมาลง เข้าใจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ผมใส่ผมมี เราต้องมองถึงว่าเวลามันโดน ยังไงถ่ายรูป
นะครับ
ข่าวข่าว
อ่าครับ
ไปไปนั่งที่เดิมก่อน ไม่ว่ากันนะ
นักเรียนยืนตรงกลาง
หนึ่งสองสาม
โอเคครับน้อง โอเคครับเรียบร้อยครับ
กันนะครับขอบคุณ นะครับมาณที่นี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะขอมีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ แม้กระทั่งเด็กนักเรียน นะขอให้เติบโตเป็นกำลังของประเทศชาติสืบต่อไปนะครับ
เดี๋ยว ขอมอบเป็นแถว นักเรียนยืนตรงกลางลูก
กราบเรียนท่านนายกนะครับ เด่นชัย ลาวิชัยนะครับที่ พร้อมคณะนะครับได้มามอบเครื่องแบบนักเรียนนะครับที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ที่ ได้รับผลกระทบทั้งสันทรายสมัยแล้วก็ปิยพรนะครับรวมหมดนี้หลายหลายหลังกันนะครับก็ นำเรียนว่าถ้า นักเรียนนะครับที่ประสบภัยน้ำท่วมนี้นะครับ ส่วนมากก็เครื่องแบบอุปกรณ์ ก็ถูกน้ำท่วมหมดดังนั้นก็ขอนะครับขอบคุณนะครับท่านนายกเด่นชัย ลาวิชัยนะครับที่ได้เอาเครื่องแบบอุปกรณ์แล้วก็ เครื่องแบบที่เป็นลูกเสือเนตรนารีใช่ไหมครับเอามาให้กับนักเรียนนะครับผมในนามรักษาการนะครับก็ขอบคุณมากครับ
ท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษดรณัฐณรงค์ธนชัย ทูตสันติภาพโลกและที่ปรึกษาอาวุโสระหว่างประเทศ องค์การทูต คณะกรรมการสันติภาพ
World Peace นะฮะ ซึ่งเป็นหน่วยงาน ที่จะสนองนโยบายของสหประชาชาตินะครับ ก็มีโอกาส ได้ มาช่วยเหลือพวกเรานะนักเรียนทุกท่านที่ประสบภัยน้ำท่วม ที่มาก็ได้ประสานงานหลายประเทศนะโดยมีคณะทำงานของเรา ประสานงานไปที่สิงคโปร์มาเล ฮ่องกงและมาเก๊าตลอดจนถ้าเป็นอาหารนี่ก็พวกนอร์เวย์
ส่วนเสื้อผ้าที่ได้มานี่จะเป็นเสื้อผ้าแบบธรรมดา ผ้าแบบประเด็น ครับ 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 เพราะว่าถ้าได้งบจากไหนมาเราจะได้แก่ ถ้าเราถ้าเราทำ
ดูกล้องนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
สู่ในช่วงของลำดับพิธีการนะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณครูปฏิวัติยานโคนะครับ
เรียนท่านผู้บริหาร โรงเรียนแห่งนี้นะครับท่านนายก อบต.ศรีเมืองชุม รองนายก เทศมนตรีบ้าน ครับ แห่งนี้นะฮะที่ดูแลโรงเรียนแห่งนี้ใช่ไหมฮะรอง ครับ กับผมในนามทูตนะฮะสันติภาพโลก หรือว่า Ambassador of World Peace นะฮะ ซึ่งเป็นหน่วยงาน ที่จะสนองนโยบายของสหประชาชาตินะครับ ก็มีโอกาส ได้ มาช่วยเหลือพวกเรานะนักเรียนทุกท่านที่ประสบภัยน้ำท่วม ที่มาก็ได้ประสานงานหลายนะครับได้สวมใส่ หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ จะได้มีเสื้อผ้าใส่เนาะ สำหรับ การช่วยเหลือในในด้านอื่นๆนะก็ว่ากันแล้วก็ประสานงานกันที่ผมไม่เคยมามาครั้งแรกนะครับ ก็ ยินดีและดีใจนะครับที่ ที่น้องๆยัง ปลอดภัยนะครับที่ให้การต้อนรับ ถึงแม้เป็น ช่วงเวลาอันสั้นที่ได้รู้จักกันนะครับขอบคุณก็แค่นี้นะครับขอบคุณครับ
อยากให้ ทุกคน ตั้งใจเรียนเพื่อเป็นกำลังต่อไปในอนาคตของชาตินะครับ
สบายดีไหม น้ำท่วมหรือเปล่าบ้าน มีสไลด์นะ มีอ่านมีสไลด์ ตอนนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับคุณครูมีใครบ้างเป็นคุณครูเทศบาลอบต ลงทุน ในการต้อนรับเป็นผู้เนี่ยผู้อำนวยการองค์การก็ดีเรียกว่าเพื่อทำงานร่วมการบริหารงาน ก็ขอให้คุณครูนะครับถ้ามีโอกาสได้ปลูกฝัง การเป็นอินเตอร์อันนี้มีใครส่งไปต่างประเทศได้ยังเนี่ยใครไปเรียนต่อ ที่ฟิลิปปินส์เลย มีป่ะ ส่วนมากถ้าไปเจอโรงเรียนหนึ่งวัดอ่า เรียนเกี่ยวกับเรื่อง โอเคเดี๋ยว ไปนะ เดี๋ยวไปนะเดี๋ยวถึงบ้านไปได้นะครับ ร่างไป ถ้าได้แล้วกลับไปตั้งที่เดิมนะ นะ ที่เดิมนะ กลับขึ้นมา
ดูมันครับหนึ่งสอง ครับโอเคหนึ่งสองสาม
เอาขอบคุณดังๆหน่อยเอาเสียงด้วยเอาอัดเสียงด้วย
เดี๋ยวขอขอบคุณครับอีกหนึ่งครั้งนะครับโอเคครับหนึ่งสองสาม
เยอะสุดก็จะมีสามสิบคน
อันนี้มันรุ่นไหน ไอเท่าไหร่ ถึงไอเนี่ย
ก็เพิ่งเพิ่ง ก็ไม่ทราบว่า
ครับหนึ่งสอง
มันบอกเข้ามา
น่าเชื่อ
สอง
ถ้ามีกดหัวแบบไกด์เลยนะ ก็คงได้จะดีกว่า ครับ ก็ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ให้ความร่วมมือที่เรื่องแจก นะที่สำรวจที่ผมเข้าใจนะว่าพื้นฐานเนี่ย พื้นฐานอะไรต่างๆ background ของแต่ละคนมันไม่เท่ากันไซส์ก็ไม่เท่ากันบ้านก็ที่อยู่เท่ากันอันนี้หมดหรือยังฮะ กี่คน เอาหมดที่พอแล้วเหรอ เดี๋ยวได้ทุกคนนะครับได้ทุกคน ใช่ไหม
สีไม้
มีไอ้ ดินสอ
สีน้ำ
สอเนี่ย
อันนี้ยางลบก็ใช้ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กป สี่ ป หกเขาจะใช้ปากกา ปากกาลิขิตอะไรประมาณนี้ครับ
เนี่ยเราไม่ไปก็ดีกับเรานะท่านทูตก็ รู้เนาะเวลางานเนี้ยเดี๋ยวถ้าเราแอบไปนี่ยุ่งเลยนะ ที่เราได้ร้องเลย อ่า ถ่ายวิดีโอแล้วเหรอ